สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เราก็ลงทุ่งลงท่าหาอยากหากินคือเก่าจ้า หลังจากที่เราเฮ็ดเวียกยามเช้าแล้ว พอตอนสวยมาเราก็สิลงทุ่งลงท่าหาแนวอยากแนวกิน สาวยุก็ได้นำหน้าบ่าวต้อมมาเลย สาวยุว่าจะมาเฮ็ดหลุมดักปลา ก็เนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวกำลังจะเข้าหน้าแล้ง น้ำในหนองในสระก็เริ่มเหือดหาย ปูปลานาน้ำก็เริ่มที่จะย้ายที่อยู่อาศัยเพื่อเอาชีวิตรอด คือกันกับชีวิตคนเรา พากันอพยพไปทำมาหากิน หม้องใดที่จะอยู่รอดก็พากันหมุนกันซนไปเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวยุก็กำลังยืนเล็งหม้องที่จะขุดหลุมดักปลา ตำแหน่งที่เราสิขุดหลุมดักปลาสาวยุก็เลือกเป็นบริเวณระหว่างกลางของสระสองหนอง เพราะว่าปลาเขามักจะบืนหากัน สาวยุเลยคิดว่าตรงนี้ล่ะเหมาะที่สุด เว้าแล้วก็ให้บ่าวต้อมลงมือขุดหลุม พอได้หม้องขุดแล้วเรียบร้อยแล้วสาวยุก็บอกบ่าวต้อมว่าข้อยร้อนแดดข้อยสิไปเข้าร่มก่อนเด้อเฒ่าว่าซั้น บ่าวต้อมละว่าเจ้าสิไปจากข้อยได้จั่งใด เจ้าก็คือบ่อยู่เป็นหมู่ข้อยแหน่ อยู่เป็นกำลังใจเบิ่งข้อยขุดแหน่นี่ข้อยเมื่อยเดะ ข้อยต้องการกำลังใจว่าซั้นผู้ชายว่า พอผู้ชายเว้าแบบนี้แล้วสาวยุก็เลยดีใจหลาย อยู่เป็นหมู่เขาเอาแดดก็แดดอยู่นำกันว่าซั้นว่า ขุดก็บ่เลิกดอกค่ะพี่น้อง ขุดความกว้างก็ประมาณศอกหนึ่งนี่ล่ะค่ะ ความกว้างปากหลุม ความลึกก็ประมาณหัวเข่านี่ล่ะค่ะ เนี่ยตอนนี้บ่าวต้อมก็กำลังเตรียมพื้นที่ให้เหมือนธรรมชาติที่สุด เคลียร์พื้นที่แล้วเอาดินมาคูนขึ้นทางข้างเป็นคูขึ้น กั้นไว้เนาะค่ะ แล้วก็เอาหญ้าขุดเอาหญ้ามาวางไว้ให้มันเหมือนเป็นธรรมชาติ ระหว่างที่สาวยุยืนท่าบ่าวต้อม สาวยุก็คิดภาพย้อนหลังตอนเฮ็ดงานอยู่ ตอนเฮ็ดงานอยากกินหยังอยากได้หยังก็ย่างเข้าร้านสะดวกซื้อ ย่างเข้าห้างซุปเปอร์มาร์เก็ต แต่ว่าตอนนี้ร้านสะดวกซื้อหรือว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตของสาวยุก็จะเป็นหนองสระหน่วยนี้ หรือว่าแปลงผัก ผลหมากรากไม้ถ้าเราอยากกินก็สิมีบักม่วง มีกล้วย มีบักแตง มีบักสีดาอยู่ในสวนของเรา เราอยากกินหยังเราก็ปลูกเอา สระแรกก็ได้แล้วล่ะค่ะ เฮ็ดทางบืนของปลา เกลี่ยหน้าดินให้ดินเรียบเรียบเนียนเนียนให้ปลาเพิ่นบืนง่ายง่ายเนาะค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งคือด้านหลังของบ่าวต้อมที่รกรกนี่ล่ะค่ะ ที่กำลังเห็นกันอยู่ เดี๋ยวบ่าวต้อมก็จะใช้บักกระจกนี่ล่ะค่ะขุด ขุดถางหญ้าออก ดึงหญ้าออกเพื่อให้เขาเป็นแปลนเรียบเรียบเนียนเนียนเพื่อให้ปลาเขาบืนง่ายง่าย สระด้านนี้ปลาก็จะบืนขึ้นมาตรงนี้ล่ะค่ะ บืนขึ้นมาตกตรงนี้ แล้วตรงที่บ่าวต้อมก็กำลังขุดอยู่ ถางออกแล้วก็จะเฮ็ดทางเดินของปลาเหมือนสระหน่วยเมื่อกี้ล่ะค่ะ บืนเข้ามาหากันเราก็จะได้ปลาสองหนองที่มาตกหลุมพรางของเราเนาะ นี่ก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราเป็นโซนปลาสดค่ะ แต่ว่าเราก็บ่สามารถกำหนดได้เนาะพี่น้องเนาะว่าเราสิได้ตัวใหญ่หรือตัวน้อย หรือว่าเราจะได้จักตัวเนาะ เราก็ต้องมานั่งลุ้นเอาว่าเราจะได้บ่ แต่ว่าที่แน่ๆได้แน่นอนค่ะ เบ้ย บ่ทันได้ได้อยู่ ได้แล้ว นี่นี่ก็แล้วล่ะค่ะ ที่บ่าวต้อมเฮ็ดไว้ฝั่งทางนี้นี่ ปลาก็จะลงมาแบบนี้ล่ะค่ะ คือจั่งบ่าวต้อมแสดงให้เบิ่งเนาะ เบ้ย เพิ่นก็ว่าเพิ่นเพิ่นคักคักละมื้อนี้เพิ่นสิได้ เพิ่นว่าบ่าวต้อมเพิ่นว่า พอแล้วแล้วบัดนี้บ่าวต้อมก็บอกว่าอย่ามาอยู่ใกล้มันมันสิบ่บืนนะด้วยความที่สาวยุก็อยากเบิ่งเนาะสาวยุก็มาจอบเบิ่งว่ามันบืนแนวใดปลา มาจอบเบิ่งก็เห็นอีหลีพี่น้องเอ้ยได้เห็นว่าปลามันบืนขึ้นมันเป็นจั่งซี้นี่เอง บืนก็บ่แม่นว่าปลาบืนหน้าฝนเดะพี่น้องปลาบืนหน้าแล้งหน้าหนาวลมลมนี่ล่ะเบิ่งแหน่เพิ่นก็บืนของเพิ่นขึ้นมา เออเนาะ เนี่ยเพิ่นก็ท่าจอบบ่อนสาวยุก็จอบเบิ่ง นั่งท่าจอบเบิ่งบ่ขยับบ่ติงบ่เว้าพู้นเดะพี่น้องเอ้ยด้วยความที่บ่าวต้อมบอกว่าเจ้าอย่ามาหาจอบหาซอมเบิ่งเดะมันรู้เดะว่าคนเบิ่งมันมันบ่ไปเดะเพิ่นว่า แต่ว่าสาวยุก็ ฝืนคำสั่งบ่าวต้อมเดะด้วยความที่อยากเบิ่ง
พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สาวยุจะพามายามปลาในหลุมดักปลาสาวยุกับบ่าวต้อมเฮ็ดไว้มื้อเช้านี้ เดี๋ยวตอนนี้ก็บรรยากาศมันก็เป็นยามแลงแล้วเนาะเริ่มละใกล้สิมืดแล้วสาวยุก็เลยว่า จะมาหากับข้าวแลงมาเบิ่งหลุมดักปลาเฮาที่เฮาเฮ็ดไว้มื้อเช้านี้ว่าจะได้บ่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน พี่น้อง เกินคาดมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง ปาด สาวยุได้กับข้าวแลงแล้ว ปาดขึ้นเมนูซอยในพี่น้องอยากกินหยัง มาเด้อ เมนูปลามื้อนี้ โกดังปลาคักๆพี่น้องเอ้ยดีใจหลายมาเดี๋ยวสาวยุเอาขึ้นมาให้เบิ่ง ปาดตัวแรก อืมสอง สาม สี่ ห้าตัวน้อยตัวใหญ่ขาดกันไป โอ้ยนี่หก เจ็ด อุ้ยน่าปวดหัวเลยพี่น้องเอ้ยหลายโล หนึ่งแปด อือรุ่นมือเก้า อึบ อือ สิบ ว้าน้องดินล้วงไม่ได้หรอกลูกโอ้ยคนหน่อยก็อยากมาอุ่นอวนน้องดินจะหัวทิ่มลงไปนะลูกโอ้ยน้องดินจับได้จริงๆด้วยสิบ
สิบเอ็ด
น้องดินเดี๋ยวมันจะล่วงลูกโอ้ยคนหน่อยก็อยากเล่นน้ำ
สอง
คนหน่อยก็อยากจับปลาน้ำด้วยยันนี่จับหัวมันนะลูก
สิบสอง
สิบเอ็ดสิลูก
ไม่ใช่สิบเอ็ดผ่านไปแล้ว สิบสาม
อ่ะสิบสามก็สิบสามอ่ะ <laughs> มันจะล่วงลูกน้องดินจะล่วงลงในนั้นหลุมมันลึกลูกมือน้องดินสั้นนิดเดียวเดี๋ยวแม่จับให้เอง
เอาเฮ้ยมือดิเอื้อนหมดแล้ว
โอ้ยเอาเอาเดี๋ยวก็อาบน้ำ สิบสี่อ่ะ จับมา <laughs> จับมา เร็ว โอ้ยสิแล้วบอลนี่มันมืดละลูกเอ้ย
จับเชือก
พี่น้อง สาวอยู่จับบ่ไหว มันหลายแห้งสาวอยู่มากับลูกเดี๋ยวเอิ้นหาบอตอมก่อน บอตอมมาจับซอยแน่ มามามาปลาหลายอยู่
ข่อยลืมตลอดจนมืดจนค่ำแล้ว <laughs> ถ้าก็สิมายาม ปาด
นี่แหละที่ข่อยเอิ้นเจ้ามาซอย ไปจับผู้เดียวว่าไปกลม
คักคักคัก
ลือ หลายพะโล้พะงานพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเนี่ย เอาในใส่นี่ได้บ่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาคือออกก่อน สุดยอดเลย
อืม
โอ้ย
มีแต่ปลาคอหลายพะโล้เจ้าอยู่จับบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
ปาดโถ นี่คือลงหลายคักหลายเนี่ยแท้
บ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้เนาะ
อืมขนาดว่ามันบ่ล่มเลยนี่
แม่น ขนาดเฮาเฮ็ดยังกลางเว้นเฮาบ่ได้ข้ามคืนเนาะเฮาเฮ็ดมื้อเช้านี่เนาะ
แม่นเฮ็ดมื้อเช้านี่นี่แค่ยามเว้นนะ ยามมื้อคืนนี่บ่ต้องห่วง
เนาะอู้ยมื้อมื้ออื่นมื้ออื่นเช้า
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาเบิ่งกัน
มื้ออื่นเช้าเด้อเช้าอยู่จะมายามอีกว่าจะได้ซ้ำนี่บ่เพราะว่าเช้าอยู่บ่ได้เฮ็ดข้ามคืนเด้อค่ะพี่น้องเช้าอยู่เพิ่งเฮ็ดบ่อดักมื้อเช้านี่ก็เบาต้อม แล้วก็เลยว่าเออมาลองยามเบิ่งว่าเพื่อได้ปลาไปเฮ็ดหยังกินว่าซั่นหากับข้าวแลงก่อนว่าซั่นเพื่อได้ว่าซั่นเอาได้อีหลีเพราะว่าบ่คิดว่ามันบ่ทันได้ข้ามคืนเนาะ คิดว่าปลาน่าจะลงกลางคืนจังซี่นะ มัน มัน
เบิดละอุ้ยเหลืออยู่
แล้วบ่
ปลาคอล้วนๆเลย
ยอด
โอ้
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยว เราก็เอาหญ้าลงคือเก่า
อืม นี่เด้ตอนนี้เอาเอาลงลงไป
หญ้าลงไว้คือเก่าเดี๋ยวมื้อเช้าเรามาเบิ่งกันอีกว่าสิได้หลายปานใด
นี่ค่ะเราก็จะสร้างสถานการณ์ให้เหมือนเดิมที่เราเฮ็ดไว้เมื่อเช้านี่ บ่อทางนี้ เห็นบ่ค่ะ เขาก็จะมาทางนี้มาตกหลุมอยู่นี่ ส่วนบ่อทางพุ่นเขาก็จะมาแต่ทางพุ่น เขาก็จะมาตกหลุมอยู่นี่อีกนี่ค่ะ เป็นสระสองฝั่งเนาะค่ะ มาลัดกัน อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งในถัง เสยอยู่ให้เบิ่งในถัง ที่สาวยุได้มามังหุนี่เห็นบ่เนาะมืดมืดอ่ะ นี่ เห็นบ่เนาะพี่น้องนี่ มันก็จะ <laughs> บ่ได้ เห็นโตปลาบ่ได้เด้อมันมีแต่ขี้ตมพี่น้อง เกือบเครื่องถังสีพี่น้อง นี่ไป มาเดี๋ยวสาวยุจะเทลงใส่ในกระมังให้เบิ่งจังสิเห็นง่ายเนาะมันมืดแล้ว โอ้ เอิด ใส่กระเด็นออกพร้อม เบิ่งติละพี่น้องเนี่ย มีแต่แต่ปลาคออ้อยต่อย เป็นไดสาวอยู่หมานบ่ โอ้ยเอา <laughs> เบิ่งติล่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นมายามกันว่าอีกเทื่อนึงว่าสิได้ซ้ำนี่บ่ มาเด้อผู้ใดอยากเมนูหยังคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเดี๋ยวสาวยูสิเฮ็ดสู่กิน อ่ะ ใส่เปิดแล้วบ่ มีแต่ตูกำลังงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย มาไปกินเผาป่าน้ำกันค่ะพี่น้อง
มันแซ่บนะ สมผักกระปน
แซ่บบ่พอ เป็นได
สมผักกระปนเนาะกับผักกระเดา
เอานี่ปลา เอานี่
สุดยอด
เป็นไดฝีมือ
ไม่ไม่น่าจับ
ฝีมือสังทอง
โอ้ย
แน่ฝีมือสังทอง
สุดยอดวะ
นี่เงาะปลาเนาะ
โอ้ยโอ้ยปลาคอตัวนี้ สุดยอดสุดยอด ให้พ่อ
มาแม่มา
โอ้ ให้พ่อให้พ่อเฒ่าตัวใหญ่บ่เคยกินตัวน้อย
นั่นบ่
<laughs>
นี่แหละค่ะพี่น้องความสุขของครอบครัว การที่เฮามีครอบครัวที่รอคอยเฮาอยู่แล้วเฮากลับมาอยู่กับเพิ่นกับพ่อกับแม่พร้อมหน้าพร้อมตา กินหยังมีหยังเฮาก็แซ่บ มีอย่างสองอย่างเฮาก็แซ่บ ความสุขของเฮามีอยู่แค่นี้ล่ะเนาะคนเฮาพี่น้อง เป็นไดพอ
ว่าลูกเต้าเขาเย็นมากมันก็แซ่บมันแล้วกินข้าว
โอ้ ฝีมือลูกเฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่
สุดยอด แบบไร
โอ้ ผักกะเดาจากที่ขมๆอยู่ก็แซ่บเนาะ
กินกับป่นปลา กับต้มผักมันก็สุดยอดละใบอ่อนพุ่นละ
อืม มื้อนี้ลูกหาปลาเผาสู่กินคือแซ่บดีเนาะ
อยากแล้ว
อืมอยู่กันสองเฒ่า
กินบ่แซ่บแล้วกินไผกินมันอยู่คนละที่
โอ้คือว่าเป็นตะลึกตุน
ลูกเต้ามามันก็แซ่บ ไปแม่กินน้ำแล้ว
<laughs>
มันจังสิได้ใช้ ชีวิตประจำวัน
บ้านเฮาเนาะพ่อ
คือจังได๋ซั่นหาเจ้ากินคำมันจำนี่ล่ะ
นี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องคนเฮา ไปไกลส่ำใดต่างประเทศห้อยโคกพันโคก ก็กลับมาหม้องเก่าความสุขอยู่หม้องนี้ล่ะเนาะ แม่นบ่พ่อ แม่นบ่
หัวโขกพันเรา ผู้ได้ปีกหักมันก็มาผู้ได้ปีกบ่หักมันก็แข็ง เอามาก็มาว่างมันคือเก่าหั่นล่ะ
เกิดอยู่หม้องใดหม้องใดก็กลับมาหม้องเก่าถิ่นกำเนิดมันเนาะพ่อเนาะ
อืม อืม ว่างปลาเนาะ ว่างได้กินได้อยาก แต่พอแต่แม่ ด้วยปานนี้ก็อย่าสุลืม บุญคุณของพ่อของแม่แต่เก่าแต่ก่อนเฮา ที่ให้ใจหน้า ผมมีเฮาก็อยู่กินซ้ำเฮาไม่ กินกับหยังมันก็แซ่บของลูกเต้ามาโฮม
เดี๋ยวส่งข้าวจากมาเนี่ย
มาอยู่วันเบิดบ่อยากดีตัวลูกเต้า
อ๋อ เอาไปได้
อยากหยังก็ได้กิน
อืม อืม
เฮาบ่อึดอยากเงินค้ำอึดเฮาก็ต้องหาเอาเว้ย เมื่อกินมันบ่อึด เงินค้ำอึดก็หาคอยหาคอยอดคอยออมไปนี่ละ อดสังแงนกินขิงต่างกระต่าย ไปนี่ล่ะ
อ๋อ